กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ชุมชนและสถานศึกษาที่ดำเนินการภายใต้โครงการ Zero Waste หรือว่าโครงการขยะเหลือศูนย์นะครับ พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น และหันมาคัดแยกขยะจากต้นทาง อาจารย์และนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา เปิดเผยผลการวิเคราะห์องค์ประกอบขยะที่มีที่มาจากขยะครัวเรือนและชุมชนว่ากว่าร้อยละห้าสิบเป็นขยะอินทรีย์ ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ร้อยละสามสิบและขยะทั่วไปร้อยละยี่สิบ หากประชาชนดำเนินการคัดแยกขยะจากต้นทาง ก็จะช่วยให้ปริมาณขยะที่รอการขนย้าย เพื่อนำไปกำจัดลดลง เหลือเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการลดการใช้พลังงานในการเผาไหม้ขยะได้ ขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน อำเภอพานจังหวัดเชียงราย นำหลักการวิเคราะห์ดังกล่าวมาปรับใช้ ซึ่งสามารถช่วยลดปริมาณขยะและรายจ่ายในการกำจัดขยะในพื้นที่ได้
หนึ่งก็คือเราต้องปลูกฝังการคัดแยกขยะให้ได้ ขยะที่จะควรไปเผาคืออะไรครับ ขยะทั่วไปนะครับ แล้วในส่วนอื่นเราควรจะนำขยะออกไปคัดแยกให้ได้นะครับ เพราะว่าขยะจะลดได้ไม่ได้ลดเนื่องจากว่ามีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ดี แต่มันจะลดได้จากพฤติกรรมของคนที่ผลิตขยะให้เราจะผลิตขยะให้น้อยที่สุดได้ยังไงนะฮะตามนโยบาย สาม อาร์ นะครับ
เราต้องพึ่งพาตัวเองคือขยะมันเริ่มจากที่บ้าน แล้วให้ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ โดยการคัดแยกขยะจากอินทรีย์และขยะรีไซเคิลจากในหมู่บ้าน โดยการร่วมไม้ร่วมมือของ ในชุมชนสุดท้ายขยะที่อบต.พานสามารถลดขยะได้ลงไปเป็นที่น่าพอใจทำให้งบประมาณต่างๆเนี่ยสามารถกลับมาพัฒนาชุมชนได้อีกเยอะเลยนะครับ
วันนี้อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม มอบรางวัลให้แก่ชุมชนปลอดขยะจำนวน แปดสิบแปด แห่ง และโรงเรียนปลอดขยะจำนวน หกสิบ แห่ง ที่ผ่านเข้ารอบที่หนึ่ง เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชนและสถานศึกษาอื่นๆ หันมาให้ความสำคัญของการคัดแยกขยะจากต้นทาง